อ่ะมาต่อครับ เมื่อกี้เราก็คุยกันถึงเรื่องว่าเราไปเรียนแล้วเราเจอกับใครบ้างก็จะเจอเพื่อนร่วมชั้นเจอคุณอาจารย์แน่ๆแหละแล้วก็ นั่นแหละเพื่อนต่างๆที่แบบมาหลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นแบบว่า แม่ค้าพ่อค้าหรืออาชีพอิสระหรือว่าจะเป็นแบบพนักงานบริษัทกระทั่งราชการก็ยังมาเรียนกันเลยยุคผมแล้วผมมา ตลกมากไปเจออาจารย์ที่สอนผมเรียนสมัยผมเรียนปวชเลยนะ แกก็มาเรียนตัดผมมาแปลกมากเลยแกเกษียณแล้วไงทีนี้แกไม่มีอะไรทำอ่ะแกก็เลยแบบ มาเรียนตัดผมแล้วแม่งโคตรบังเอิญที่ว่ามาเป็นรุ่นน้องเราอะไรเงี้ยเราก็ตบกระโหลกได้ <laughs> หยอกหยอกหยอกอาจารย์ <laughs>
เขาเนี่ยเขาอยู่
ตอนนั้นสอนผมก็โคตรเคี่ยวเลยตอนนี้ก็ต้องมาถามผมว่าตัดยังไงอะไรเงี้ย เราก็จะได้เจอคนเหล่านี้แหละครับที่ว่าไปเรียนแล้วก็เจอ ทีนี้เรียนก็จะเริ่มต้นจากพวกรองทรงทรงนักเรียนก่อนขอโทษทีครับทรงนักเรียนก่อน ไอ้พวกเนี้ยมันก็คือ basic อะ basic เริ่มต้นที่ทุกคนต้องเจอ ที่แบบว่าเราจะต้องเจออยู่แล้วในการตัดผมแรกๆไปเรียนที่ไหนไม่ว่าเอกชนหรือรัฐบาลอ่ะเขาก็จะสอนคุณในเรื่องของทรงนักเรียนหมด เป็นทรงนักเรียน
จับหวีมัดหวีอะไรเงี้ย
แล้วก็การจับอุปกรณ์การ setting ใช้อะไรบ้างเนี้ยเริ่มต้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกที่ไม่ว่า จะมีซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยการเลือกอุปกรณ์ในการเรียนอาจารย์เขาก็จะแนะนำแล้วก็ เราก็สามารถศึกษาหาข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า
EP หน้าเดี๋ยวเราก็จะมา
ทางอะไรเงี้ยส่วนเดี๋ยวเราจะแบบแยกไปเลยคลิปนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆว่าใช้อะไรบ้างอ่ะ
แต่ตอนนี้ก็คืออยากรู้ก็คือแบบ mindset สำหรับการเรียนของผม
นี่เราก็มาดูว่า เราคิดยังไงถึงแบบมาจุดนี้อะไรเงี้ย การตัดผมที่ดีมันเป็นงานศิลปะคิดให้ทุกคนคิดอย่างนี้ดีกว่า ว่าการตัดผมอ่ะมันก็คือศาสตร์และศิลป์ศาสตร์คืออะไรก็คือการวิชาการมันจะมีวิชาการในนั้นศิลป์ก็คืออะไรก็คืองานศิลปะที่มันจะควบคู่ลงตัวกันไปแบบว่าไม่ใช่แบบศิลป์อย่างเดียวคือจะออกแบบอะไรยังไงมันก็อันนั้นมันก็ไม่ใช่ มันก็จะมีในเรื่องของศาสตร์วิชาการว่าการแบ่ง section ตรงนี้เรียกอะไรตรงนี้เรียกจุดอะไรต่างๆบนกะโหลกศีรษะมันก็คือเรื่องของศาสตร์แล้วก็ศิลป์ก็คือความคิดความ create ที่เราจะแบบ ออกแบบให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมาะสมกับหน้าตาเขาเหมาะสมกับลักษณะผมเขา อันนี้ก็เกี่ยวกับงานศิลปะแล้วหรือว่า ว่า advance ไปอีกก็คือแกะลายวาดรูปเลยบนหัวอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบทำได้ ก็คือคุณแบบเจ๋งเจ๋งมากอะถือว่าเป็นการเป็นสุดยอดแล้วอะ แล้วก็พวกงานสีก็เป็นงานศิลปะเหมือนกัน แต่มันอย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่มีผิดหรือไม่มีถูกขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรจากการทำนั้นๆ ตอนนี้
ให้เข้าใจด้วยว่าทำแบบนี้ได้อะไร
เออ ใช่เรา
พอย
จะต้องรู้ก่อนว่าเราทำเนี้ยเพื่ออะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราทำให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนที่เราจะลงมือตัด ไปว่าเราต้องการอะไรจากการทำอย่างนี้เราต้องการตัดสั้นเพราะอะไรหรือเราต้องการไว้ยาวเพราะอะไรอะไรเงี้ยถ้าคุณมีโจทย์อันนั้นและคุณแก้โจทย์อันนั้นได้มันก็จบมันจะไม่แบบเอ้ยทำผิดไม่ใช่เออ อันนี้คือการทำงานที่จริงนะการทำงานจริงในร้านแต่ถ้าตอนเรียนอ่ะโอเคเราต้องทำตามโจทย์ที่เราได้มาก่อนอาจารย์สอนยังไงก็ต้องเป็นไปตาม pattern บทเรียนนั้นๆก่อน
แต่มันก็ยัง
แต่มันก็ยังแบบว่าเราก็ยังสามารถแบบ คิดอะไรก็คิดนอกกรอบได้เป็นสิ่งที่ดีครับคิดนอกกรอบได้เป็นสิ่งที่ดีไม่มีถูกไม่มีผิดอันนี้ก็คือแนะนำนะแนะนำกันไป จากนั้น
เราก็จะเจอรุ่นพี่แบบไหนบ้าง
รุ่นพี่เหรอรุ่นพี่เราจะเรียนก่อนในห้องเรียนในคลาสก่อนเรียนสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็จะแบบว่ารู้จักคนนั้นคนนี้คุยกันมีเพื่อนแล้ว พอจะเริ่มมีเพื่อนก็จะเริ่มมีกลุ่ม ก็เริ่มมีกลุ่มก็จะสนุกสนานแล้วคราวนี้พอได้รู้จักกันก็จะสนุกเรียนตัดผมมันสนุกมันไม่น่าเบื่อครับเพราะว่ามันได้เจอคนได้คุยได้ปาร์ตี้ได้ relax แต่มันก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะครับบางคนเขาอาจจะซีเรียสเฮ้ยมาเรียนจะต้องได้อะไรกลับไปแต่แบบว่า ก็อย่างน้อยก็ได้ความบันเทิงกลับไป
แต่มันก็ แต่ก็บางสถานที่ที่แบบเหมือนกับแย่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็มีที่ดีแล้วก็ที่ไม่ดีอ่ะว่าบางทีเราเจออาจารย์แบบว่า ก็ไม่ได้ว่าท่านอะนะแต่แบบอุปนิสัยเขาก็อาจจะแบบว่ามีบูลลี่มีอะไรอย่างเงี้ย เอาโอเคเราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็ เฟดออกมาดีกว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา ก็มาหาสถาบันที่มันเหมาะกับคุณ เหมาะกับตัวพี่ๆน้องๆเองดีกว่าว่า เพื่อนร่วมห้องสิสภาพสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะว่ะมันน่าเรียนมันสบายมันโล่งมันไม่เครียด อย่าไปเครียดกับมันครับการตัดผมถ้าเครียดยิ่งเครียดมันยิ่งทำไม่ได้ เออ เราก็ทำแบบว่าเหมือนเราแบบผ่อนคลายเหมือนเราทำ hobby การอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย คิดซะว่าอย่างนั้นก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะจริงจังขนาดไหน มาสักพักหนึ่งเรียนในคลาสสักพักหนึ่งแล้ว เราจะตัดทรงนักเรียนได้แล้วคราวนี้อาจารย์ก็จะพาเราไปเดินสายตัดจริงตัดกับเด็กจริงๆที่อยู่ตามโรงเรียนต่างๆในสังกัดของ กระทรวงศึกษาธิการ ที่อาจจะเขาจะได้รับหนังสือมาเชิญช่างจากทางวิทยาลัยให้ไปตัดผมที่นั่น เราก็ไปเขาเรียกการออกหน่วยตัดผมบริการประชาชนอะไรเงี้ย อาจารย์ก็จะพาเราไปจะนัดแนะชี้เป้าโรงเรียนนี้ไปกี่โมงตัด มันจะตื่นเต้นมากหัวแรกในชีวิต แบตเตอเลี่ยนที่สั่นแล้วยังไม่แพ้มือเราที่สั่นกว่า สั่นเหมือนแบบเราเขย่าติ้วเลย แล้วยุคผมมันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องใช้แบตเตอเลี่ยนที่แบบมีสายอ่ะ ไม่เหมือนสมัยนี้ที่มันเป็นแบบไร้สายหมดแล้วอ่ะ ตอนนั้นมันก็จะแบบพันอีลุงตุงนางมั่วไปหมดแล้วก็ตื่นเต้นไถแบบ จำอะไรไม่ได้ขออย่างเดียวคือให้คุณมีสติมีสมาธิลำดับเหตุการณ์ว่าเราเรียนอะไรมาบ้าง มีแบบว่าการ วิเคราะห์ว่าอะไร1 2 3ตามที่อาจารย์เรียนมาเลยไม่ต้องตื่นเต้น แล้วก็สำคัญอีกเรื่องนึง กลับไปทบทวนยังไงอ่ะ ดูคลิปดูอะไรต่างๆนานา ทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นใน YouTube TikTok แพลตฟอร์มต่างๆ IG อะไรเงี้ยมีเยอะให้คุณดูอ่ะคุณก็กลับไปทบทวนว่าวันนี้เราเรียนอะไรมาบ้าง เราได้อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยถ้าคุณจริงจัง อาชีพนี้มันสามารถหล่อเลี้ยงคุณได้เลยยันคุณทำไม่ไหวอ่ะ ยันคุณแบบ ยืนไม่ไหว สายตาไม่ดียกแขนไม่ขึ้นแต่ถ้าคุณทำไหวก็เสียแล้ว60แข็งแรงฟิต ก็ยังทำได้อยู่ครับ ต่อไปอะไรต่อล่ะคราวนี้
คือ เหมือนกับแบบ ว่าแบบให้ลองทำอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเขาให้ตัดใช่ก็ลองทำไปเลยเดี๋ยวรุ่นพี่เขาช่วยหรือว่าอาจารย์อย่างเงี้ยเขาก็
อ่ะ เวลาเราไป ออกหน่วยตัดผมให้กับฝึกอะเวลาเราไปฝึก ให้กล้าที่จะทำกล้าที่จะตัด เพราะว่าอย่างน้อยอะจะมีรุ่นพี่มาประกบครับรุ่นพี่ก็คือพวกผมนี่แหละ ที่แบบคอยไปช่วย ไปดูน้องๆไปเทรนนิ่ง
รุ่นพี่ที่ดีสมควรเป็นแบบไหนลองบอกด้วยเออเดี๋ยวฝากสำหรับรุ่นพี่หลากหลายหลายหลายหลากไปด้วยเลย
รุ่นพี่ทุกๆที่แบบว่าผมฝากนิดนึงแล้วกันอันนี้ส่วนตัวก็ไม่รู้ส่วนตัวนะครับก็คือรุ่นพี่อ่ะที่จะไปสอนน้องๆหรือไป train น้องๆอ่ะ ให้น้องอ่ะจบงานให้เรียบร้อยก่อนแบบจบงานให้ปล่อยให้เขาตัดไปเลย ปล่อยจะผิดจะถูกไม่ต้องสนใจแค่ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆพอไม่ต้องแบบว่าเขายังตัดไม่เสร็จแล้วไปเจาะแจ๊ะเอ้ยนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้อะไรเงี้ย ให้เขาตัดให้จบก่อนนะครับ แล้วเขาตัดจบแล้วเขาไม่ได้ตรงไหนอ่ะเขาจะมาถามรุ่นพี่เองเขาจะมาถามให้ เขาจะมาถามเราเองอะว่าเอ้ยพี่ตรงนี้แก้ยังไงอะไรยังไงอะไรยังไงปล่อยให้เขาทำเองก่อนปล่อยให้เขาเดินก่อนถ้าเขาล้มเมื่อไหร่ค่อยไปดึงเขาขึ้นมา ผมจะเป็นสไตล์นั้นเวลาผมไป train น้องๆอ่ะปล่อยเขาตัดเลยตัดกันตามสบายเลยเขาเรียนมาแต่ถ้าตัดไม่ได้เมื่อไหร่เขาจะเรียกเราเองเราไม่ต้องเสนอตัวเข้าไปหาว่าเฮ้ยไม่ได้นะนี่ไม่ได้นะเพราะว่ามันบั่นทอนจิตใจอ่ะ เหมือนกับเรายังตัดไม่เสร็จเลยอ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวรอผมตัดเสร็จก่อนดีแล้วพี่ค่อยมาตรวจงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากนิดเดียว แต่ทุกคนอ่ะผมรู้ไปด้วยใจหมดแหละไม่มีใครได้ตังค์หรอก ไปด้วยแบบ รักในอาชีพรักในเพื่อนร่วมอาชีพรักในอาจารย์รักในสถาบันก็เลยไปแบบแบ่งปันอะไรตรงนี้
ให้กำลังใจน้องๆด้วยรุ่นพี่อะบางทีแบบไปแล้วแบบขยี้อย่างเงี้ย
แล้วก็ อันอย่างเลยอยากให้รุ่นพี่อะแบบว่า มีให้กำลังใจ อย่าไปแบบว่าทำให้เขารู้สึกแย่เพราะว่าเขามือใหม่คุณก็เคยผ่านตรงนั้นมาก่อน คุณก็เคยเป็นมือใหม่มาก่อน คุณลองคิดกลับไปว่าเวลาคุณจะพูดอะไรบูลลี่หรือว่าไม่ดีติอะไรเนี่ย ใจเขาใจเราเนาะ เราก็เคยทำไม่ได้มาก่อนหรือว่าคุณอาจจะเก่งมาเลยก็แล้วแต่คนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันความคิด ความสมองอะไรต่างๆนานาการวิเคราะห์อะไรมันไม่เหมือนกันเขาอาจจะยังทำได้ไม่ดีในวันนี้ แต่ถ้าเราแบบว่าแนะนำหรือว่าให้กำลังใจกันอย่างน้อยถ้าใจมันมาอะไรมันก็ทำได้แต่ถ้าเราไปตัดทอนเขาอาจจะท้อหรือว่าเลิกเล่นไปเลยเลิกเรียนไปเลยอะไรเงี้ยเลิกทำไปเลยก็ได้แบบ ทำไมต้องมาเจอคนอะไรแบบนี้อยากให้แบบวงการตัดผมมีแต่คนที่ไม่มีอีโก้ แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีไม่เกรียนไม่มาว่าบูลลี่อะไรกันอะไรเงี้ยอยากให้วงการตัดผมเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้ว่าร้านนู้นตัดไม่ดีตัดร้านไหนมาเหรออะไรเงี้ยทำไมตัดอย่างนี้ล่ะผมไม่เคยพูดนะ สำหรับส่วนตัวกับลูกค้าลูกค้าไปตัดร้านไหนเป็นสิทธิ์ของเขา แต่ว่าเรามีหน้าที่อะไรอ่ะเรามีหน้าที่แก้หน้าที่ตัดคุณก็ทำไปไม่ใช่แบบว่าเอ้ยร้านนั้นไม่ดีร้านนั้นไม่ดี มันไม่มีใครดีหรอกมันมีแค่ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ มันถูกใจเขาหรือเปล่าล่ะมันถูกใจเขาก็จบมันถูกใจลูกค้าก็จบ ดีไม่ดีไม่รู้หรอกเพราะว่ามันเป็นศิลปะ บางคนตัดแบบเละเทะเลยแต่ลูกค้าโอเคอ่ะฉันชอบแบบนี้ ก็โอเคก็แค่นั้นเองอย่ามาบูลลี่กันเลยแล้วก็อย่า มาโชว์เหนืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่หรอกครับทำตัวเหมือนแบบว่าเราคิดดีน้ำไม่เต็มแก้วคอยรับรู้รับฟัง แนะนำสิ่งดีๆให้น้องๆ ขับเคลื่อนวงการตัดผมหรือว่าวงการแบบว่าช่างอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปในแนวทางที่ดีดีกว่าเนาะ อะไรอย่างนั้นประมาณนี้ครับ
ใจสุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรน้องๆไหมเพราะน้องเวลาน้องเขาท้อๆอย่างเงี้ย พี่บอลมีอะไรจะฝาก เหมือนกับแบบ
แล้วการเรียนอยากจะฝากน้องๆนิดนึงเรามาเรียนแล้วเราต้องรู้แล้วว่าหน้าที่เราก็คือเรียน มันมีท้อกันได้มันมีแบบเบื่อกันได้มันมีแบบเจอคนที่ไม่ดีได้แต่คุณตั้งใจมาเรียนแล้วอยากจะให้คุณมีแบบ กำลังใจมีแรงผลักดันที่จะทำให้มันเกมนี้มันจบไปอย่างน้อยๆคุณได้อาชีพแล้วอะหนึ่งอย่างไม่ต้องเปิดร้านก็ได้ตัดให้ลูกตัดให้แฟนตัดให้คนในครอบครัว มันมีประโยชน์แน่นอนผมเชื่อว่ามันต้องได้ประโยชน์แน่นอนอย่าไปท้อมันครับแล้วก็ เรามาแล้วเราตั้งใจมาแล้วอยากให้ได้อะไรกลับไปเยอะที่สุดแล้วก็ทำให้ได้มากที่สุดไม่ต้องเก่งหรอกแค่เราทำได้ เราทำได้เราสอบผ่านได้ใบประกาศ ก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วไม่ต้องไปเปิดร้านใหญ่โตหรือว่าไม่ต้องไปทำร้านอะไรก็ได้ แค่แบบว่าทำให้มันจบทำให้มันดีผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่คิดที่จะแบบว่า เรียนตัดผมหรือว่าจะเริ่มอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากแค่ตรงนี้แหละครับให้กำลังใจทุกคนสู้ๆครับ จากใจ